สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป้าหมายแรกของปีของช่องเราทำสำเร็จแล้วนะคะนั่นก็คือมีผู้ติดตามครบห้าหมื่นคนแล้วนะครับเย่ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามจากทุกๆคนด้วยนะคะสัญญาว่าจะพัฒนาช่องให้ดียิยิ่งขึ้นไปจ้า วันนี้มีเรื่องน่าเยินดีหลายเรื่องเรื่อง,รองแรกได้บัตรคอนตโน่แบมแบมที่ราชมังเรื่องที่สองมีผู้ติดตามครบ50,000ื่นคนและอีกอย่างหนึ่งก็คือได้รางวัลจากผู้สนับสนุนช่องอย่างเป็นทางการของเราก็คือคุณสามี พาไปถอยมือถือใหม่ S 2 4 l อัลต้านาฬิกาแล้วก็หูฟังใหม่ด้วยนะเป็นรางวัลสำหรับคนเก่งคนขยนันกราบงามๆเลยครับคุณสามี รอเครื่องบวกคนย้ายข้อมูลจากเครื่องเก่านานหลายชั่วโมงเลยแต่รุ่งก็รอไปด้วยกันขอบคุณมากๆเลยครับงานวัยสามีก็มาขอ,อนิดนึงจ้ารอรอไม่มีรูปคุณสามีนะครับเพราะนางไม่ค่อยชอบถ่ายรูปครับจุดประสงค์หลักของการถอยมือถือใหม่นั่นก็คือมีมือถือใหม่ไปถ่ายคอนน้องแบมแล้วครับไม่ต้องนั่งลบคลิปอีกแล้ว ไปซูมดูเต้าดักได้ให้ตัวใหญ่ๆไปเลยเป้าหมายต่อไปก็คือทำคลิปลงช่อง Youtube ให้เยอะๆเลยครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะเพราะใช้มือถือใหม่ยังไม่ค่อยเป็นเลยเป็นสาว w iphone มาตลอดชีวิตคราวนี้เปลี่ยนมาใช้ Samsung บ้างต้องทำได้ทีนะสู้ๆเนอะใครที่กำลังใช้อยู่อยากแนะนำอะไรบอกมาได้เลยนะครับ เด็กใหม่หัดใช้ซัมซุงพร้อมน้องรับคำแนะนำทุกอย่างเลยครับ something that can make sense they hate when i keep dreaming i'll be famous but i don't give a fuck i keep chasing they tell me that i'm never gonna make it they want me to do something that can make sense they hate when i keep dreaming i'll be famous but I I got all this potential, it's deep inside of me. But they hate when you're successful, cause they try to be. They sit there being just mental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you you're making money, make sure you don't spend it too soon.